สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆ สู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ 14 กันยายน 2567 มีเรื่องเกี่ยวกับโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลมาเล่าให้ฟังครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์หมื่นดิจิทัลเลื่อนโดยไม่มีกำหนดนะครับ ในกลุ่มผู้ที่จะลงด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ ในกลุ่มไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น ฟังรายละเอียดที่ครอบคลุมทุกด้านเกี่ยวกับการแจกเงินหมื่นนี้ ช่วงนี้เป็นอย่างไรก่อน แล้วมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการเลื่อนกลุ่มนี้ครับ สำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นของรัฐบาลที่จะแจกนะครับ ผู้อายุ 16 ปีขึ้นไป ที่ประสงค์อยากจะได้เงินหมื่นรัฐบาลแจก และ เป็นผู้ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน เป็นผู้ไม่ได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนเดือนละ 800 หรือพันนั่นแหละครับ ใครไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ใครไม่ใช่ผู้พิการ ใครไม่ใช่ผู้พิการนะครับ 16 ปีขึ้นไปถ้าอยากได้เงินหมื่นต้องลงทะเบียนนะครับ โดยลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือโทรศัพท์มือถือ ผ่านแอปทางรัฐ อันนี้เหลือเวลาให้ลงอีก 2 วัน ก็คือวันนี้ 14 กันยายน 2567 กับวันพรุ่งนี้ 15 กันยายน 2567 ลงผ่านแอปทางรัฐนะครับ หลังจากผ่านพ้น 15 กันยายนไปแล้ว ไม่ขยายระยะเวลาให้ลงทะเบียนนะครับ ก็เหลืออีกวันพรุ่งนี้วันเดียวนะครับ ส่วนใครยังไม่ลงสามารถลงวันนี้ก็ได้ ลงพรุ่งนี้ก็ได้เป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็คือวันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับ อันนี้เกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ กลุ่มไม่มีโทรศัพท์ เดิม รัฐบาลแจ้งว่าให้ลง ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด นะครับ ลงที่ธนาคารธกส.ออมสินและ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ 3 ธนาคารนะครับ แต่ ล่าสุด ข่าวจากช่องเจ็ดสีนะครับ ที่เราดูข่าวมา ช่องเจ็ดสีรายงานข่าวว่าได้ไปสอบถามนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง ได้รับคำตอบจากปลัดกระทรวงการคลังแจ้งว่าการลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน นั้น เลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนด เนื่องจากกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินหมื่นล็อตแรกให้กับกลุ่มผู้ที่ไม่ต้องลงทะเบียนก็คือผู้พิการ และก็ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนให้แล้วเสร็จก่อน แล้วจึงจะเปิดให้ ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ ลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนั้น นะครับ ทางกระทรวงการคลังเลื่อนออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดนะครับ ส่วนจะให้ลงเมื่อไหร่กระทรวงการคลังจะแถลงข่าวอีกครั้ง อันนี้ก็เป็นข่าวช่องเจ็ดสี นำเสนอข่าวไปแล้วนะครับ เราก็ดูข่าวนี้มาจากช่องเจ็ดสีนะครับ ลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน เลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ ต่อไปครับการจ่ายเงินหมื่นสำหรับกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลนะครับ แม้ว่าท่านจะเคยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วก็ตามก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกังวล นะครับลงไปแล้วก็แล้วกันไปไม่ส่งผลกระทบนะครับ กลุ่มที่จะได้เงินหมื่นโดยไม่ต้องลงทะเบียนก็คือผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับแล้วก็ผู้พิการผู้พิการหมายถึงผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนะครับ แล้วก็ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหมายถึงผู้นำบัตรประชาชนไปซื้อของกับร้านค้าได้แล้วเดือนละ300น่ะใครใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนซื้อของได้แล้วเดือนละ300นั่นแหละเขาเรียกว่าผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้10,000 บาทครั้งเดียวไปเลยนะครับเป็นเงินเข้าธนาคารถอนไปซื้ออะไรก็ได้ซื้อร้านค้าไหนก็ได้ซื้อจังหวัดไหนก็ได้ นะครับใช้หนี้ก็ได้ใช้อะไรได้หมดนะครับซึ่ง ผู้พิการนะครับโอนวันที่25กันยายน2567ผู้พิการนี่โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับ โอน25กันยายน2567นะครับ ส่วนผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลัก โอน25กันยายน2567โอนให้ผู้เลข บัตรประจำตัวประชาชน13หลัก ตัวท้ายสุดหรือว่าตัวสุดท้ายของเลขประชาชน13หลักเป็นเลข0โอน25กันยายนนะครับ26กันยายนโอนให้ผู้เลขประชาชน13หลักตัวท้ายสุดเป็นเลข1 26กันยายนนะครับ ใครเลขประชาชน13หลักตัวท้ายสุดเป็นเลข1บ้างเป็นเลข2บ้างเป็นเลข3บ้างโอน26กันยายน2567วันที่27กันยายน2567โอนให้ผู้เลข ตัวท้ายสุดของเลขบัตรประชาชนเป็นเลข4เลข5เลข6เลข7โอน27กันยายน2567นะครับและ30กันยายนโอนผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักใครเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวท้ายสุดเป็นเลข8บางคนก็เป็นเลข9โอน30กันยายน2567นะครับ ไม่มีการเลื่อนแล้วนะครับโอนตามนี้นะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็เตรียมบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักเอาไว้นะครับ เพื่อรับโอนนะครับส่วนผู้พิการ25กันยายนโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับโครงการเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลมาเล่าอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องทางบ้านฟังวันนี้14กันยายน2567ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปครับ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมก็จะเล่าให้ฟังครับในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ